สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกม ที ซี จี Card Shop Simulator สั้นๆง่ายๆ เป็นเกม Simulator ขายการ์ดช็อปนั่นเอง ไม่พูดพร่ำทำเพลง Go Start เกมค่ะ Confirm ไปเลย แน่นอนเริ่มเกมมาเขาก็จะสอนวิธีเบื้องต้น ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการเดิน Space Bar Jump Shift Spin นะคะ เราก็เดินไปตามจุดที่เขาบอกเลย ก่อนเริ่มแรกจะเปิดร้าน เราก็ต้องตั้งชื่อร้านกันก่อนนะคะ Next ไปเลยแบบรวดเร็ว มาโกช็อปนั่นเอง Done Confirm Yes เปิดร้านแล้วค่ะ มาเลย เริ่มต้นเราก็จะมี shelf หนึ่ง shelf shelf เกะกะ ไม่ชอบ move ไม่ชอบมุมนี้เลย กดวางไปเลยค่ะ มีลูกค้ายัง ยังไม่มีลูกค้า เอ๊ะ อันนี้อะไร เปิดไฟ เปิดไฟ อ๋อ เปิดไฟร้านสว่างแล้ว เราจะต้อง open phone and stock card เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อ stock card นั่นเอง กดแท็บ อืม stock card เริ่มแรก stock card มาก่อนเลย ห้ากล่อง หกแล้วกันเนาะ สามสิบสอง ถ้าหกก็จะเต็ม shelf ก็หกไปเลยค่ะ add card จ่าย อุ๊ย เสียค่าขนส่ง สิบสอง บาท นี่คือหนึ่งแพ็คสองบาทเลยเหรอ จริงๆเราซื้อเยอะนี่ต้องลดราคาให้เรานะเนี่ย ต้องไม่มีค่าขนส่ง Daily Fee กดจ่ายเงินไปเลยค่ะ ต่อเนื่องไปเลย My ดี ไอ วาย ยังไม่เปิด เกมนี้เป็นการ เป็นเกมสนอง need ตัวเองค่ะ เป็นเกมเปิดกาชา สุ่มกาชา Open Box เปิดกล่องขึ้น shelf กด R เปิดกล่อง คลิกขวาค้าง เอ๊ะ คลิกซ้ายค้างสิ เพื่อเรียงการ์ดขึ้นกล่องขึ้น shelf ค่ะ หมดแล้วหนึ่งกล่อง เอากล่องไปทิ้ง เรียบร้อย กด R เปิด เรียงขึ้น shelf ต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่อง เวลายังไม่เดิน Day one ยัง แปดโมงเช้าอยู่ เพราะฉะนั้นเรารีบจัดร้านให้เสร็จแล้วเราจะเปิดร้านกัน เพราะว่าลูกค้ามารอแล้ว ไปค่ะ ไปค่ะ ทำงานค่ะ ทำงานแบบงานเหมา งานเหมา งานเหมาคืออะไร งานเหมาคือรีบๆทำให้มันเสร็จ <laughs> ถ้าเป็นงานแบบจ่ายเป็นเงินรายวัน เป็นเงินเดือน เราก็จะเรื่อยๆ รีบไม่รีบ ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียง แต่พอเป็นงานเหมา ทำเร็วเสร็จเร็ว เราก็จะเร่งด่วนมากค่ะ เสร็จต้นทุน หนึ่งพัน บาท ตอนนี้เหลือ เจ็ดร้อย บาทแล้ว ไปค่ะ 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 รีบจ้า รีบ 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 รีบเลย เดี๋ยวพอเราวางการ์ดขึ้นเชลฟ์เรียบร้อย เราจะมากำหนดราคาขายการ์ดกันนะคะ ว่าเราจะขายการ์ดเนี่ย หนึ่งแพ็คกี่บาท ขึ้น shelf อย่างรวดเร็ว เรียบร้อยค่ะ หมดหกกล่องเต็ม shelf พอดี มาค่ะ กำหนดราคากัน ที่ป้ายราคายังมีราคาตอนนี้ เราเลื่อนเมาส์ให้เป็นสีเขียว กดกำหนด Market Price อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด อืม สองจุดห้า เนาะ กำไรประมาณ หกสิบ เซนต์ หกสิบ สตางค์ เพราะเราเรียกเป็นบาทเนาะ ง่ายดี ถ้าเราขายหมดนี่เหรอ ถ้า สาม บาทจะแพงไปไหมอะ เอา สองจุดห้า ไปก่อนแล้วกัน ดัน เรียบร้อยค่ะ พร้อมเปิดร้าน Open ไปค่ะ แต่เราอยากได้เก้าอี้จังเลยอะ ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งได้ไหม ไม่ปลดนี่นะ แย่ละ ไม่เป็นไร มาค่ะ ขายการ์ดก่อน ขายการ์ดก่อน น่าจะราคาถูกนะ ลูกค้าแบบหยิบสนุกเลย คุณพี่ คุณพี่โจเซฟ คิดเงินค่ะ คิดเงิน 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 ติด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  บัตรเครดิต ยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ ขอบคุณค่ะ คนแรกนะคะ สี่สิบห้า อี พี เยอะนะเนี่ย ลูกค้า ลูกค้าไปไหนหมดอะ หรือ หรือเราเปิดร้านสายเหรอ เราก็ไม่เปิดสายนะ เวลาไม่เดินเลย เราแค่จัดร้านก่อนเอง ลูกค้าไปไหนกันหมดคะ นี่ไงคะ ลูกค้าเรามาแล้ว เลี้ยว เลี้ยวไหม อุ๊ย คุณพี่เลี้ยว คุณพี่คนที่สองเลี้ยวไหมคะ อุ๊ย เดินผ่าน โอ๊ย เลี้ยว ดีมาก ขอบคุณมากนะคะ ได้ยินเสียงใช่ไหมล่ะ ได้ยินเสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าก็จะแบบนี้แหละค่ะ พากันเข้าร้าน เออ อะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน แย่แล้ว กดคิดเงินค่ะ กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลูดไปเลย คิดเงิน สิบเจ็ดบาทห้าสิบ โอเค คนที่สองขอบคุณค่ะ คนที่สามมาจ้า โอ๊ย คนนี้จ่ายเป็นเงินสดต้องทอนเงิน เจ็ดบาทห้าสิบตังค์ ขอบคุณค่ะ กด Space Bar ในการ Success ในการทอนเงินนะคะ สามคนแล้ว ดูจาก task ได้เลย successfully complete ห้า check out แปลว่าเราคิดเงินไปห้าคน เอ้ย สามคนแล้วค่ะ จากห้าคน คุณพี่โจเซฟ ใช่ คุณพี่ชื่อโจเซฟ คุณพี่โจเซฟมาค่ะ คุณพี่โจเซฟซื้อเยอะไหมคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เป็นไร จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะ สิบสองบาท ห้าสิบ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราเปิดร้านมา สอง ชั่วโมง ได้ลูกค้า สี่ คนก็ ได้อยู่นะ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งคน แต่ร้านเราดูทำไมเงียบเหงาจัง ว้า คุณพี่มา สีผมเธอแซ่บมาก ในชีวิตจริงนะก็อยากทำสีผมสีนี้นะ แต่นัทไม่สามารถกัดผมตัวเองให้มันขาวได้แล้ว เพราะว่าผมนั้นค่อนข้างเสีย แต่เห็นในเกมสีนี้สวยแล้ว อยากอะ อยากทำสีนี้จังเลย มาค่ะ คิดเงินจ้า โอ้ คุณพี่ซื้อเยอะนะเนี่ย เงินสด ไม่ต้องทอน สามสิบบาทเต็ม ขอบคุณค่ะ อุ้ย คุณพี่ตัวเขียวอะ คุณพี่ไม่อาบน้ำออกจากบ้านอะ สิบ สิบบาท ขอบคุณค่ะ ทำไมไม่อาบน้ำคะ แบบนี้ลูกค้าหายหมดนะ ถ้าตัวเขียวมาแบบนี้น่ะ แย่แล้ว ลูกค้าคนอื่นจะหนีเราไหม ถ้าลูกค้าตัวเขียวเข้าร้านเราแบบนี้ ไม่หรอกเนอะ ใกล้จะเลเวลสองแล้วค่ะ ตอนนี้ช็อปเลเวลหนึ่งเกือบจะเต็มหลอดแล้ว จริงๆ task ต่อไปคือ grab card ก็คือให้เราเปิดการ์ดสามใบ แต่เรามี challenge ตัวเอง ว่าเราจะเปิดการ์ดแค่วันละ ห้าซองเท่านั้น ช็อปเลเวลสองแล้วจ้า เรามาดูกันว่าเราสามารถซื้อโต๊ะ นี่ไงเราซื้อเก้าอี้ได้แล้ว กด purchase เรียบร้อย เอาเก้าอี้มาตั้งค่ะ อู้ชนลูกค้าชนลูกค้า ลูกค้าอินวิเหรอคะ ลูกค้าเป็น invisible เพราะว่าเราสามารถเดินทะเลาะ เราใช้ scroll เมาส์ในการเลื่อนปรับมุมของที่เราจะวางได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบตั้งเก้าอี้ไว้โต๊ะไว้ให้ เผื่อใครอยากเล่นการ์ดกันในร้านเรา เราก็มีบริการให้เล่นการ์ดได้นะคะ เราจะคิดค่าชั่วโมง ขอบคุณค่ะ ซื้อกันน้อยจัง ทำไมไม่ซื้อสักยี่สิบใบคะ สี่ใบมันไม่พอให้เปิดนะคะ ระหว่างรอลูกค้าเรามา หยิบของในเชลฟ์เรียงใหม่ <laughs> นัทไม่ชอบให้มันโบกเป็นช่องๆแบบนี้นะ ไม่ชอบให้มันเต็ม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 แล้วค่อยโบกอันสุดท้ายนะคะ โดยการคลิกขวาค้าง หยิบเข้ามาในมือแปดใบ เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายค้าง เรียงเข้าไปใหม่ที่เชลฟ์อื่น แบบนี้ อันนี้เป็นพฤติกรรมส่วนตัวนะคะ ไม่ชอบให้โบทุกชั้น ชอบให้เต็มไปเรื่อยๆ แล้วไปโบเอาสุดท้าย อุ้ยลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้ว มารอ มารอ เรามารอคิดเงินดีกว่า คลิกรัวๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องทอน ขอบคุณค่ะ ชอบจังเลยลูกค้าที่จ่ายพอดีแบบนี้ ไม่ต้องทอนเงินเพราะแม่ค้าเงื้องะค่ะ ชอบทอนเงินผิด สามสิบ บาท อุ๊ย อ๋อ ยังกดราคาไม่ถูก สามสิบ ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ ลูกค้า ลูกค้านั่งเล่นการ์ด ลูกค้า มีลูกค้ามานั่งรอเล่นการ์ดแล้วค่ะ เรามาดูกันว่าจะมีใครเล่น อู้ นี่ไงค่ะ มีคนเล่นดวลกันแล้ว นี่ค่ะ ลักษณะการเล่นการ์ดก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่ไทยไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากเท่าไหร่ เท่ากับต่างประเทศ เท่าที่เคยดูในคลิปของคนอื่นๆที่เขาอยู่ต่างประเทศ ค่อนข้างมีการเทรดการ์ดกันแบบยิ่งใหญ่อลังการเล่นการ์ดกันเป็น เป็นอะไรที่เป็นอีกอาชีพหนึ่งได้เลยอะ อาชีพเทรดการ์ดเล่นการ์ด ซึ่งนันว่ามัน มันเจ๋งมากนะคะ มันเป็นการเปิดโลก เหมือนกับคนที่เล่น เอ่อ e-sport เมื่อก่อน e-sport ในเมืองไทยก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยม พอหลังจากที่มีคนลองเปิดโลกแล้วลองทำแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันสามารถทำได้ ก็เป็นที่นิยม แล้วก็เลยรู้สึกว่าการเทรดการ์ดในไทยยังไม่เป็นที่นิยมขนาดนั้น เนื่องด้วยคนไทยไม่ได้อินกับการเทรดการ์ดหรือเปล่า ไม่ ไม่แน่ใจนะคะ เพราะนัทเองเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ ไม่เคย ไม่เคยลองไปเล่น ไม่เคยลองศึกษาอะไรเลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปค่ะ เราต้องทำตาม task นะคะ ทำ challenge ตัวเอง เปิด ห้า ซอง โดยการคลิกขวา หนึ่งครั้ง ถือซองการ์ดไว้ในมือ กด R เพื่อแกะ เพื่อหันหลังด้านซอง คลิกซ้ายค้างเพื่อฉีกการ์ดออก ใบแรก สอง บาท ก็ถือว่าราคาดีนะ อุ้ย ห้า บาท คืนทุนเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่จำได้ ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ก็คือประมาณ สอง บาท ซึ่งเราเปิดซองนี้ เราได้มา เท่าไหร่เอ่ย เก้า บาท คุ้มละค่ะ หนึ่งซองมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบ เก้า บาท คุ้มค่ะ เว้ยลูกค้าขอโทษนะคะที่ให้รอ คิดเงินจ้า คิดเงินจ้า ทอน สองบาทห้าสิบ ขอบคุณค่ะ คุณพี่คุณพี่ต้องอาบน้ำมานะคะ ทอน เจ็ดบาทห้าสิบ ต้องอาบน้ำมาข้างนอกนะคะ อย่า อย่าตัวเขียวออกมาแบบนี้ ไม่ดีเลย คุณพี่ต้องอาบน้ำบ้างนะ คุณมานั่งรอเล่นเหรอคะ เดี๋ยวรอลูกค้าคนอื่นสักครู่นะคะ <coughs> ซองที่สองค่ะ เปิดกันต่อเนื่องไปเลย อืม ไปเรื่อยๆค่ะ เปิดมาแบบนี้อาจจะไม่ดี แต่ด้านในอาจจะมีราคาสูงอยู่ก็ได้ เราอย่าเพิ่งท้อค่ะ สายกาชาเรารู้กัน เราจะไม่ท้อ สายกาชาคือเปิดไปค่ะ เปิดไปตอนนี้ ขอโทษนะคะที่ให้รอ ขอโทษค่ะ คิดเงินจ้า สิบสองบาทห้าสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ คุณพี่นั่งเล่นก่อนได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เปิดต่อจ้า ซองที่สามจ้า มาดูกันค่ะ อืม <coughs> อ่านว่าอะไรคะ คิสเนะปะ ญี่ปุ่นน่าจะอ่านว่าคิสเนะเนาะ เป็น Silver Edition ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย <coughs> วันนี้ขอโทษนะคะ ถ้าเสียงจะแบบอู้อี้เป็นบางจังหวะ เพิ่งจะหายป่วยได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่อยากมาแชร์เกมให้เพื่อนๆดู เราเปิดไปเท่าไหร่แล้วนะ สาม สามซอง ซองที่สี่ไปค่ะ รู้สึกว่าเป็นเกม เป็น เป็นเกม <laughs> เป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะคะ เพลินๆ สนุกสนุก สนองนิด คนชอบเสี่ยงดวง ชอบเปิดกาชาอย่างเราๆนั่นเอง มันเลยอดใจไม่ไหว ต้องรีบ ต้องรีบทำคลิปมาชักชวนกันเล่นค่ะ ซองสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ สำหรับ Day วันนะคะ ว้าว เฟรมี่ เป็น Silver Edition ค่ะ ก็จะเป็นขอบสีเงิน สองบาทนะคะ ถือ ว้าว อู้ เดี๋ยวนะ แบทแรง อี เอ็กซ์ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวนะ ราคาไม่ได้ผิดใช่ไหม ตกใจ ตกใจอยู่ ตกใจอยู่ โห อึ้งค่ะ อึ้งมาก ใบเดียว เจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วเลขสวยมาก คือเลขเจ็ดหกเจ็ด สวยมาก คุ้มค่า คุ้มค่ากับการเปิดร้านวันนี้ทั้งวันแล้วค่ะ มีกำลังใจในการเล่นต่อ จริงเหรอ อันนี้คือเขาไม่ได้ ไม่ได้โชว์ราคาผิดใช่ไหมอ่ะ คือเขาเป็น จริงเพื่อนๆ ราคาสูงมาก Success ค่ะ Success ล่วงหน้าไปแล้วสิบวัน เจ็ดร้อยกว่าบาท เยอะมากค่ะ สิบทอนสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ เท่านี้เราก็อุ่นใจแล้วว่า เราสามารถวางขายของ ขายเลยไหมคะ ขายเลยค่ะ ไปที่ ดี ไอ วาย ค่ะ ซื้อการ์ด shelf ค่ะ Purchase ค่ะ มาค่ะ เราต้องขายค่ะ เจ็ดร้อย เราก็ต้องขายค่ะ ราคามันล่อตาล่อใจขนาดนี้ เราจะปล่อยไปได้ยังไง ใช่ไหมคะ ขอวาง shelf เรียบร้อยค่ะ ไปจ้า เอาการ์ด คุณพี่ ขายเท่าไหร่ดีอ่ะ ขายเจ็ดร้อยหกสิบได้ไหมอ่ะ เจ็ดร้อยหกสิบเนาะ กำไรเก้าบาท โอ้ยคุณพี่ราคาดีมาก ราคาดี ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บนึง เอาไปขิงเพื่อนค่ะ เปิดได้ราคาดี ต้องขิงค่ะ ต้องขิงเพื่อน อวดค่ะ อวดเพื่อนหน่อยว่า อืม ฉันเปิดได้การราคาดีขนาดนี้เลยนะ คือเกมเนี้ยเพื่อนแนะนำให้มาเล่นค่ะ เพื่อนบอกว่าเพลินๆนะ สนุกสนุกแบบฆ่าเวลาเรื่อยๆ ไปจ้า อันนี้หกบาทพอจ้า เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียง แจ้งเตือนก่อนนะคะ เราจะวางขายได้ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ไปค่ะ ขายไปเรื่อยๆ คือจริงๆ ถ้าใบนั้นขายออกคือเราคุ้มแบบ คุ้มไปอีกสิบวันแล้ว เจ็ดร้อยอ่ะ คือสารภาพก่อนว่าเคยเล่นเกมนี้มาแล้ว หลายวันด้วย คือหลายวันหมายถึงหลายวันในเกมนะคะ ยังไม่เคยเปิดเจอราคา เจ็ดร้อย เลยอะทุกคน อันนี้คือถึงบอกว่าต้องแคป ต้องแคปไปขิงเพื่อนจริงๆ คือเป็นราคาที่แบบมันสูงมาก แล้วดูราคาใบอื่น เพื่อนดูราคาใบอื่น สองบาท สามบาท คือใบนั้น เจ็ดร้อย บาทอะเพื่อนๆ จะไม่ให้นัทตกใจและขิงภูมิใจขนาดนี้ได้ยังไง ใช่ไหม กำหนดราคาไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด สิบ ช่อง เรียบร้อย แล้ว อ้าว ไม่มีลูกค้าคิดเงิน <laughs> นึกว่าแบบจะเงยหน้าขึ้นมาแล้วเจอลูกค้าแบบเราจ่ายเงินซื้อการ์ด ขณะนี้เวลา แปดโมงยี่สิบเจ็ด พี เอ็ม ก็คือ สองทุ่มครึ่งนะคะ ใกล้ได้เวลาปิดร้านแล้ว เราจะปิดร้านกันตอน สามทุ่ม ทัสบอกว่ามีลูกค้า สิบ คนเล่นเกมนะคะ นี่เล่นไปแล้ว หก คือวันนี้เราค่อนข้าง manage ร้านดี เพราะว่าพอเรามีเงินปุ๊บเราซื้อเก้าอี้มาให้ลูกค้านั่งเลย ให้ลูกค้ามานั่งเล่นได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ทัสเราจะไปไวมากๆ อันนี้คือประสบการณ์จากการเล่นหลายๆครั้งมาแล้ว <laughs> หลังจากการเล่นในรอบแรกที่ผ่าน รู้สึกถ้าจำไม่ผิดของแนท เอ่อ ครั้งแรกที่เล่นเนี่ย น่าจะผ่านไปประมาณ เก้า วัน ก็ล้มเหลวค่ะ ล้มเหลวเพราะว่าได้มาเท่าไหร่ เปิดการ์ด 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 เปิดการ์ดหมดตลอดค่ะ ขณะนี้เวลา สามทุ่มแล้ว จริงๆ สามทุ่มแล้วเนี่ย เราควรจะปิดร้านได้แล้ว แต่ว่าทุกที่ก็ยังมาซื้อการ์ด หยิบใบแรกไหม มันไม่หยิบใบแรกค่ะ ใบแรกเจ็ดร้อย หยิบใบแรกได้นะ เธอ เธอจ๋า อยากได้กำไร อยากได้เงินคืนแล้ว ใบแรกได้นะ ปิดร้านกันดีกว่าค่ะ close เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอชำระเงิน วิท่านนี้เสร็จ สี่บาท ไม่ทอนจ้า เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันแรก เรียบร้อยไปแล้ว อุ๊ยตายแล้ว ภูมิใจกับ ภูมิใจกับน้องใบนี้มากเลยอ่ะ เอ๊ะ เราตั้งราคาสูงเกินไปนะคะ เรา เราเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบห้าไหม เอากำไรนิดหน่อย จากราคาตลาด สูงกว่านิดนึง เนาะ แล้วก็เติมหนึ่งใบที่หายไป โอเค เรามาเติม shelf แต่ละ shelf ให้เต็มค่ะ วิธีเดิมคลิกขวาค้าง แล้วไปเติม shelf ที่ว่างอยู่ แบบนี้ เราก็จะสามารถเคลียร์ shelf ที่ขายหมดแล้วได้ เท่ากับเราเหลือสอง shelf เต็มกับอีก ยี่สิบหก ใบ ยี่สิบหก ซองนะคะ วันแรกจบไปแล้ว จบแบบรวดเร็วมาก เพราะว่ามัวแต่ตกใจกับการเปิดได้การ์ด เจ็ดร้อย กว่าบาท ก็จะเป็น simulator แบบนี้นะคะ เปิดร้านขายการ์ดสนอง need ตัวเอง ต้องมีการจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ แต่ว่าจ่ายยังไงไม่บอก ให้ทุกคนรอดูในวันที่สองนะคะ จบไปแล้วสำหรับ Day วัน เรามาสรุปยอดขายวันนี้กันดีกว่า กด Enter จึ๊ง Daily Report ออกมาแล้ว เราดูที่ Income เลยค่ะ สรุปง่ายๆของวันนี้ Income วันนี้เราขายได้ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ซื้อ Supply เข้ามา สองร้อยเก้าสิบแปด บาท อัปเกรดคอร์สไป ห้าร้อย ก็คือพวกโต๊ะกับ shelf นั่นเอง ห้าร้อย บาท เราขาดทุนวันนี้ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่เป็นการขาดทุนบนกำไร ถ้าเรามองว่า อัปเกรดคอร์สตัวนั้น โต๊ะกับเก้าอี้เราสามารถใช้ได้ระยะยาว ลงทุนครั้งแรกวันถัดไปเราจะไม่มีค่าอัปเกรดละ ซึ่งจริงๆ ถ้าตัดตัวอัปเกรดคอร์สออกไป วันนี้เรามีกำไรอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาท ก็ถือว่าสำเร็จนะ หกสิบ บาท อันนี้คือยังไม่ได้มีการมีขายการ์ดไปแค่ใบเดียวคือ สี่ บาทนะคะ นี่การ์ดโซหนึ่งใบ สี่ บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าการ์ดใบ rare ใบนั้นของเราออก เราจะกำไรท่วมท้นมาก ก็จบไปสำหรับ Day วัน ร้านมาโกช็อปนะคะ กับเกม ที ซี จี Card Shop Simulator ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามดูกันว่าวันที่สอง การ์ด อี เอ็กซ์ น้อง แบทรัง เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทของเราจะขายออกไหม เรามาลุ้นกันเป็น challenge ในวันที่สอง และ challenge ที่สองก็คือเราจะเปิด ห้า ซอง จะได้ราคากี่บาทบ้างดีนะ คือนัดกลัวมากตอนนี้ เพราะวันแรกเราเปิดได้ราคาที่สูงมาก กลัวว่าวันที่สองถ้านัดมาถึงแล้วนัดเปิด ห้า ซองได้แบบ สามสิบ สตางค์ สามสิบ เซนต์ทุก ทุกใบนี่คือแบบหน้าแห้งมากเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันในวันถัดไปในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ